พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิถลาจำลงผู้ช่วยผบตรพร้อมด้วยพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพร้อมด้วยคณะ เดินทางเข้าเยี่ยมบำรุงขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจที่ทุพพลภาพโดยมอบเครื่องอุปกรณ์อุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวจ่าปืนหรือจ่าสิบตำรวจวรวิทย์ณรัตตะผบ.หมู่จังหวัดนราธิวาสที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงจังหวัดพัทลุงพลตำรวจโทธนายุทธเปิดเผยว่าในวันนี้ทางด้านผบตรและนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจมอบหมายให้มาเยี่ยมจ่าปืนที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่และมาฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจที่บ้านพักขณะเดียวกันทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ามอบหมายให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดทุกจังหวัดเข้ามาดูแลตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพทุกรายโดยขณะนี้จ่าปืนอยู่ระหว่างการฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจและการทำกายภาพบำบัดโดยขณะนี้ได้มีการนำวีลแชร์เครื่องออกกำลังกายมามอบให้กับจ่าปืนด้วยในส่วนของการดูแลครอบครัวไม่ว่าจะเป็นภรรยาและบุตรทางผบตรได้เน้นย้ำว่าไม่ต้องรอให้สามีเสียชีวิตทุพพลภาพหรือผู้ป่วยติดเตียงขณะนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เร่งดำเนินการบรรจุแต่งตั้งให้นางลลิตาอายุ สามสิบสาม ปีภรรยาของจ่าปืนเป็นข้าราชการตำรวจเรียบร้อยแล้ว สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน